โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมากับเล่นให้เด็กมันดูนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเล่นให้เด็กมันดูนะครับ ค่อนข้างจะพิเศษมากๆนะครับ เราได้งานตัว prototype นะครับ จากค่าย โอ จี Studio นะครับ ซึ่งเป็นตัวชื่อ Killer Monger นะครับ ก็เป็นงานตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับของค่ายนี้ ซึ่งเพิ่งจะเปิด pre ไปเมื่อต้นเดือนมีนาคมนะครับ แล้วเราก็ได้ตัว prototype มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ เราก็จะรีบรีวิวให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเล่นให้เด็กมันดูด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Duke Toy Store ด้วยนะครับ สามารถเข้าไป pre-order ของเล่นใหม่ๆได้ที่นั่นนะครับ รวมถึงเจ้าเซตนี้ด้วยนะครับ สามารถเข้าไป pre-order เจ้า Killer Monger ได้ที่ทางเพจ Duke Toy Store ได้เลยนะครับผม โอเค เรามาคุยเบื้องต้นกันหน่อยดีกว่านะครับ ก็ค่าย โอ จี Studio นะครับ ก็เป็นค่ายมามืดอีกค่ายหนึ่งนะครับ เป็นงานเหมือนงาน Third Party เหมือนกันนะครับ ที่ทำในเชิงงาน Statue นะครับหนึ่งต่อสี่นะครับ ซึ่งงานก่อนหน้านี้ที่เคยเห็นเนี่ยก็จะมีตัว Mark ห้า นะครับที่เป็นงานปั้น ซึ่งอันเนี้ยเป็น product ใหม่นะครับที่เขาทำออกมาเป็นตัวในเรื่องของ Black Panther นะครับ นั่นคือตัว erik killmonger นะครับ ซึ่ง product นี้นะครับเขาให้ชื่อว่า Killer Panther นะครับ เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งความพิเศษของวันนี้อย่างที่บอกนะครับ เราน่าจะเป็น channel แรกเลยนะครับ ที่ได้รีวิวตัว prototype ตัวนี้นะครับ ก็ขอบคุณทาง โอ จี Studio มากเลยนะครับ ที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เรารีวิวก่อนใครเลยนะครับผม โอเค ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดู part ของตัวนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเขามี part อะไรมาให้บ้างในกล่องนะครับ ซึ่งในแต่ละ part เนี่ยก็มีความน่าสนใจเหมือนกันเพราะอุปกรณ์ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็โอเค เรามาดูที่ทีละชิ้นกันเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นฐานนะครับ ซึ่งฐานเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ ให้สัญลักษณ์ที่ให้ความเป็นวากันดามากๆนะครับ เป็นเหมือนแบบบัลลังก์หรืออะไรเงี้ยนะครับ อ่าก็เป็นฐานนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัว prototype อาจจะยังไม่มีอะไรเขียนอยู่ข้างใต้นะครับ ซึ่งทางผู้ผลิตนะครับบอกมาว่าเจ้าตัวนี้นะครับผลิตมา สามสิบห้า ตัวนะครับ เป็น limited นะครับ ก็ถือว่าถ้าคนที่ชอบ character ตัวนี้เนี่ยในงานตลาดเนี่ยก็ยังไม่มีค่ายไหนที่ทำเป็นตัว erik killmonger เนี่ยขายในตลาดเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ โอเคอ่าอย่างแรกคือฐานไปแล้วนะครับ ชิ้นที่สองนะครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ นั่นก็คือเป็นตัว body นะครับของตัว Killmonger นะครับ ซึ่งตัว body เนี่ยก็ทำมาเป็นชุดของชุดทหารนะครับ ซึ่ง เป็นชุดของตอนที่เขาไปปล้นไปปล้น พิพิธภัณฑ์นะตอนแรกแล้วกันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ชุดเกราะเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะครับ material เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรซินเรซินตันนะครับ ก็ถือว่าทำมาได้สวยเลยนะครับ เป็นกางเกงที่มีลายพรางทหารนะครับ แล้วก็เป็นชุดเกราะ ซึ่งชุดเกราะเนี่ยอย่างที่เราพอรู้ concept คร่าวๆของเจ้าตัวนี้กันมาแล้วนะครับ ว่าเขาบอกว่าออกแบบมาจากตัวชุดของเบจิต้านะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างจะมี เนื้อเนื้อหาของตัวชุดอยู่เหมือนกันนะครับมี detail ของชุดอยู่เหมือนกันโอเคเดี๋ยวผมประกอบเข้าไปด้วยเลยแล้วกันนะครับมันจะได้ไม่ยืดเยื้อนะครับผม โอเคการประกอบก็ไม่ยากนะครับนี่ก็ชัดเจนว่าสามารถปักเข้าไปที่ฐานได้เลยนะครับโอเคชิ้นต่อไปนะครับก็คืออันนี้ครับก็เป็นเสานะครับเสาของวากันดานะครับซึ่งเสาสองอันนี้ก็สามารถประกอบเข้าไปกับฐานได้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ อ่าก็สองข้างนะครับนี่ครับถึงตรงนี้ก็คือผมดูว่าตัว product เนี่ยค่อนข้างจะอลังการมากๆนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ งานของค่ายนี้นะครับ โอ จี Studio นะครับมาดูชิ้นส่วน part ต่อๆไปแล้วกันนะครับก็เรามาดูที่แขนนั้นก่อนแล้วกันนะครับแขนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยแขนถึงสี่ชิ้นด้วยกันนะครับที่เขาให้มาเนี่ยชิ้นแรกนี่คือชิ้นนี้ครับเป็นแขนที่อ่าเป็น เหมือนถือปืนนะครับซึ่งผมจำรุ่นปืนไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ทำออกมาได้สวยมากๆนะครับก็เป็นแขนข้างขวานะครับผมโอเคซึ่งเดี๋ยวผมจะประกอบเข้าไปก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่ง mechanic ของเขาคือเป็นแม่เหล็กนะครับก็สามารถแปะเข้าไปได้เลยนะครับผมโอเคแล้วก็ในแขนข้างซ้ายนะครับอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแขนที่มีการถือหอกของตัวในของวากันดานะครับก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับแล้วก็มี detail ของเรื่องนาฬิกามาด้วยอันนี้ก็ถือว่าทำได้สวยนะครับ เหมือนกันครับสามารถประกอบเข้าไปได้เลยอ่า นะครับแต่ทีนี้นะครับไฮไลท์ของแขนนะครับก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับแขนที่มีการถืออาวุธเนี่ยก็มีถึงสองอันไปแล้วนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือแขนข้างซ้ายนะครับซึ่งแขนข้างนี้จะเป็นแขนที่ยืดตรงนะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับก็เราสามารถ ถอดดึงออกมาแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ นี่นะครับเราสามารถโพสเปลี่ยนแขนเป็นแบบแขนตรงๆได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการความชอบในการตั้งโชว์นะครับแต่ว่าแขนสุดท้ายที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นแขนที่นี่นะครับมีอาวุธนะครับซึ่งเป็นเหมือนดาบนะครับเนี่ย มาให้ด้วยนะครับซึ่งแขนอันนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาใส่ใจรายละเอียดมากๆนะครับสำหรับคนเล่นเนี่ยน่าจะ happy มากๆนะครับนี่ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับอ่านี่ก็คือ ในรูปแบบของแขนนะครับอย่างที่บอกนะครับแขนเขาให้มาเยอะมากๆก็คือหลักๆเลยให้มาถึงสี่ชิ้นนะครับสามารถถอดสลับเปลี่ยนได้เลยนะครับโอเคแล้วมาดูไฮไลท์กันนะครับนี่คือหัวนะครับหัวของตัว Erik Killmonger นะครับก็ ปั้นได้เหมือน Michael B. Jordan มากๆนะครับอันนี้ผมถือว่าการทำ texture detail อะไรเนี่ยถือว่าทำมาได้สวยมากแล้วก็ทรงผมที่เป็น dreadlock ที่เป็นเอกลักษณ์ของ character นี้ก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับซึ่งวิธีการใส่ก็ง่ายๆเหมือนกันครับสามารถประกอบใส่เข้าไปได้เลยนะครับนี่นะฮะ นี่ก็คือเป็นตัว erik killmonger หรือ Killer Panther จากค่าย โอ จี Studio นะครับที่ทำออกมาก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับนี่ถ้าเราดูจาก pose แล้วเนี่ยก็คือเป็น pose ที่เขายืนเหยียบแท่นอะไรอยู่สักอย่างนะครับแล้วก็เป็นฐานฉากของวากันดาวากันดาโทนนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากอาวุธอะไรเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเล่นได้เยอะไปหมดเลยนะครับทั้งสี่ชิ้นอย่างที่บอกว่าผมถือว่าค่อนข้างจะคุ้มมากๆนะครับก็แต่แต่เดี๋ยวก่อนนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนี่พูดเป็นซาร่ากับเป็นจอร์จเลยนะครับก็คือ ในชิ้นนี้นะครับก็คือทางผู้ผลิตนะครับได้มีการประกาศออกมาว่า เขาผลิตแค่สามสิบห้าตัวทั่วโลกนะครับซึ่งก็ผลิตน้อยมากๆแล้วนะครับแต่ว่าในความในความที่น้อยเนี่ยเขาก็ยังมีการประกาศออกมาว่าถ้าเกิดว่าคุณ pre-order ก่อนวันที่สิบนะครับคุณจะได้ชิ้นส่วนของ อันนี้ครับคุณจะได้ชิ้นส่วนพิเศษนะครับนั่นคือชิ้นส่วน หัวหน้ากากนะครับอันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น character เป็นรูปแบบหน้ากากที่ ใน character เนี่ย ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนที่เขาไปเข้าไปปล้นใน หอศิลปะหรืออะไรเนี่ยนะครับพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็เขาก็ได้ ขโมยตัวหน้ากากนี้ออกมาด้วยนะครับซึ่งเราสามารถเอาไปใส่กับหัวได้นะครับแต่ว่าหัวนะครับหัวที่มีมาเนี่ยก็จะยังใส่ไม่ได้นะครับเพราะมันยังไม่มีรูที่ใส่ตัวหน้ากากได้นะครับโอเคเราก็ต้องถอดเปลี่ยนนะครับเป็นหัว limited และก็พิเศษนะครับในการจองอย่างที่บอกว่าถ้าจองก่อนวันที่สิบเนี่ยคุณก็จะได้หัวนี้ไปด้วยเลยนะครับซึ่งหัวนี้เนี่ยก็จะมีรูปแบบพิเศษก็คือเรา มันจะมีรูโบโบตรงนี้ใช่ไหมครับเราสามารถเอาหน้ากากเนี่ยใส่เข้าไปได้นะครับ นี่นะฮะ อัปเกรดความเท่เข้าไปอีกนะครับซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะคุ้มนะครับซึ่งเรามาดูราคากันดีกว่านะครับผม ราคาของเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ถือว่าราคาไม่ได้สูงมากนะครับถ้าเทียบกับงาน statue อื่นๆนะครับในตลาดนะครับข้อมูลอย่างอื่นกันบ้างดีกว่านะครับก็มัดจำเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับซึ่งจะเปิด pre จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยรีบเข้ามา pre-order ได้นะครับทั้งทางช่องทางเล่นให้เด็กมันดูหรือทาง Duke Toy Store ทางแฟนเพจ Facebook นะครับก็สามารถเข้ามา pre-order กันได้นะครับสินค้าเนี่ยจะออกในช่วงสิ้นปีนะครับคือช่วง quarter สามและ quarter สี่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับผมก็เรียกได้ว่า งานรอไม่นานมากนะครับก็คือสิ้นปีก็ได้เล่นกันแล้วซึ่งก็เป็นอีก character หนึ่งนะครับที่งานค่ายใหญ่ๆเนี่ยยังไม่ได้มีทำออกมาแล้วก็คิดว่า นักสะสมหลายๆคนน่าจะชื่นชอบกันนะครับและคิดว่าควรจะต้องมีเป็นคอลเลกชันสะสมนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับค่ายนี้ก็หลักๆประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวตัว Killer Panther นะครับจากค่าย โอ จี Studio นะครับหลักๆประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเล่นให้เด็กมันดูด้วยนะครับฝาก Duke Toy Store ด้วยนะครับสามารถเข้าไป pre-order ของเล่นใหม่ๆได้ที่นั่นครับผมโอเคแล้วถ้าใครมีข้อมูลอะไรอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปพิมพ์ใต้คอมเมนต์คลิปได้เลยนะครับแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ เย้ โคตรเฟี้ยว